ทรงห่วงใยสุขอนามัยในหลวงพระราชินี สุทธิดาด้วยไมตรีอันอบอุ่นช่องวังหลวงในคลิปนี้ขอนำเสนอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางมารีอาอาลีเซียกุโซนีเดโซนเซนเมอร์
ช่องวังหลวง
มาเรียอาลิเซียกูโซนีเดอซันเชอิน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลล่าในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางมารีอาอาลีเซียกุโซนีเดโซนเซนเมอร์มาเรียอาลิเซียกูโซนีเดอซันเชอิน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลล่าในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่อย่างใกล้ชิดและอบอุ่น ขอจงทรงพระ